ทุกคนคะเช้านี้ได้อะไรทานข้าวกันหรือยังคะ ยายน้อยได้แล้วนะคะ เมนูของยายน้อยวันนี้ค่ะ เอานะคะ เมนูของยายน้อยวันนี้ แกงเลียงหัวปีค่ะเพื่อนๆ น้ำเริ่มจะปุดๆแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะพริกแกงนี่ยายน้อยตำเองนะคะ ตำเองกับมือค่ะ นั่นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำล้างครกนิดนึงค่ะ ตอนนี้ไฟกำลังกำลังใส่ไฟนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้อะไรทานกันเดี๋ยวมาทานกับยายน้อยนะคะ มาค่ะใส่พริกแกงลงไปแล้วพริกแกงก็ตำเองนะคะ อาหารจะอร่อยต้องใส่นี้เลยค่ะน้ำล้างครกลงไปด้วยนะคะ เครื่องแกงของยายน้อยยายน้อยใส่หมดเลยนะคะข่าตะไคร้หอมกระเทียมค่ะ อ่าเมื่อใส่ เครื่องแกงลงไปแล้วปรุงรสนิดนึงปรุงรสปรุงรสนิดนึงก่อนนะคะอ่าน้ำปลา น้ำปลา ผงนัว ผงนัว รสดี อ่ารสดีก็จะใส่ไปอ่าแค่นิดเดียวก่อนนะคะอย่างละนิดก่อนเนาะอ่า อย่างละนิดก่อนค่ะ เสร็จแล้วขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้านิดนึง จริงๆแล้วอ่ะยายน้อยเห็นเพื่อนทำทานเนาะยายน้อยก็เลยอยากทานกับเพื่อนๆอยากทานเหมือนเพื่อนแต่ว่าเพื่อนเขาใส่อ่ากระดูกหมูซี่โครงหมูนะคะเพื่อนเขาใส่ซี่โครงหมูเนาะแต่ยายน้อยบอกว่าเดี๋ยวยายน้อยขอใส่สามชั้นได้ไหมจะอร่อยเหมือนกันไหมเนาะเนาะแต่พอดีสามชั้นไม่มียายน้อยก็เลยพูดแล้วก็ลืม พอดีสามชั้นไม่มียายน้อยก็เลยต้องใส่ไก่แทนค่ะพูดแล้วก็ลืมเดี๋ยวใส่ไก่ก่อนค่ะไก่นี่เป็นไก่ที่ยายน้อยทอดให้หลานเนาะแต่ว่าหลานเขาทานข้าวมาแล้วยายน้อยก็เลยต้องเอาไก่ทอดนั่นแหละค่ะ มาแกะแป้งออกเนาะ แป้งที่เราชุบให้หลานน่ะแกะแป้งออกใส่ไปแค่สีพอ นี่นะคะจะใส่ไปประมาณนี้เนาะ นี่ใส่ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวยายน้อยเติมไฟก่อนค่ะ เดี๋ยวรอรอสักประมาณหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่หัวปีที่หลังค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเดือดกำลังได้ที่ยายน้อยก็จะใส่หัวปี หรือปีกล้วยลงไปเลยนะคะ หัวปีหรือปีกล้วยตอนซอย ซอยเสร็จแล้วยายน้อยจะแช่น้ำเกลือ เพื่อที่จะไม่ให้เขาดำเนาะแช่น้ำเกลือ จริงๆแล้วอ่ะน้ำเกลืออย่างเดียวก็ได้ แต่ความที่ว่ายายน้อยมีมะนาวเยอะเนาะยายน้อยก็เลยบีบน้ำมะนาวใส่ไปอีกค่ะ เพื่อที่จะให้เขาขาวนะคะ นี่ก็ประมาณนึงเนาะเดี๋ยวยายน้อยจะอ่าเขาเรียกอะไรทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งค่ะนะคะ กะให้หัวปีสุกอะค่ะ เพราะอันนี้ยังไม่สุกเนาะ มาค่ะเพื่อนๆสุกแล้วค่ะ หัวปียายน้อยสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมอีกรอบนึงเนาะ เดือดปุดๆเลยเดี๋ยวชิมอีกรอบนึงค่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะ อ้าวโอเค ขอน้ำปลาร้าอีกนิดนึงเค็มมากไม่ได้ค่ะกลมกล่อมแล้วค่ะ เอานะคะยายน้อยจะพอแล้วนะคะ กับแกงเลียงหัวปี ใส่ไก่ลวนนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ไก่ลวนหรอกเป็นไก่ทอดที่หลานไม่ทานเนาะยายน้อยก็เลยมาแกะแป้งออก แล้วก็เอามาใส่แปรรูปทำอาหารใหม่ค่ะ ใส่ใบอีตู่ไปแล้วนะคะ ใบคุณตู่หรือใบนางรักนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เป็นยังไงคะน่ารับประทานไหมคะ นี่นะ น่ารับประทานไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวที่เหลือในกระทะเนาะ ยายน้อยก็จะใส่หม้อไว้ก่อนค่ะ จริงๆแล้วอ่ะยายน้อยมีเตาแก๊สเนาะแต่ตรงเตาแก๊สถ้าอ่ะไปแล้ว ความสว่างจะไม่พอค่ะยายน้อยก็เลยตั้งตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าเตาแก๊สไปแล้วความสว่างไม่พอนู่นนะคะ เตาแก๊สของยายน้อยอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วค่ะ มาทานกับยายน้อยค่ะ